قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบไปพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับต้อนรับเข้าสู่นะครับมิตรร่วมศรัทธานะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับอัลลอฮฺได้ทรงประทานริสกีอย่างมากมายนะครับพระองค์ได้ทรงประทานลมหายใจให้นะครับ ไม่เคยมี บิลส่งมาเก็บค่าลมหายใจนะครับ ไม่เคยมี บิลส่งมาเก็บค่า แสงแดดค่าอากาศค่าลมหายใจค่าการไปอยู่ค่าพื้นดินอะไรทั้งหมดนั้นจากอัลลอฮ์ นี่คือความเมตตานะครับเปรียบเทียบง่ายๆแบบนะครับ ลมหายใจเนี่ยเป็นนะครับเราหายใจกันตั้งแต่ อุบัติแรกของเรา นั่นคือความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้และเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่อัลฮัมดุลิลละห์ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คืออัลลอฮ์ได้ทรงประทานฮิดายะห์ทางนำหรือของขวัญอันประเสริฐ ดีที่สุดก็คือพระองค์ได้ทรงให้ผู้ศรัทธานั้นได้รับทางนำจากพระองค์ได้รู้จักพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ได้รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและรู้จักอิสลามนี่คือของขวัญอันล้ำค่าที่อัลลอฮ์ได้ส่งให้ท่านพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับผู้ชมที่รักครับ ก่อนหน้านี้นะครับเคยนำเรียนกับท่านผู้ชมพี่น้องที่รักถึงเรื่องของความประเสริฐของการทำฮัจญ์สักครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าหากว่า มีความสามารถพอนะครับสุขภาพร่างกายการมีเวลา นะครับมีทรัพย์สินนะครับที่พอเพียงต้นน้ำทรัพย์สินได้มาจากฮาลาล นะครับแล้วก็ไปยังสถานที่ หลายคนนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่างมากเลยสักครั้งหนึ่งในชีวิตและก็ในนี้เองที่ในวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ฮัจญ์นั้นเป็นฟัรดุอีนนะครับหรือในส่วนของแต่ละบุคคลที่เขานั้นมีความสามารถแต่ก็สนับสนุนให้ไป แต่จะไปทำอุมเราะห์นะครับมีความสามารถก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็มีโอกาสได้ไปกันฉะนั้นเวลาที่ไปทำฮัจญ์เนี่ยพี่น้องครับ ที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนด หลายคนมุ่งมั่นปรารถนา นะครับหลายคนผมหรือใครก็ตามเอาอาจจะมีความผิดบ้าง ที่พลั้งเผลอ พลาดพลั้งไปบ้าง บางทีเราไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เจตนานะครับหรือไม่ได้เจาะจงไปทำแต่เวลาที่นึก แล้วก็เสียใจ กับสิ่งที่ทำร้องไห้กับอัลลอฮ์สารภาพผิดต่อพระองค์อินชาอัลลอฮ์ครับประตูแห่งการ สารภาพผิดเนี่ยประตูอัตตาบะห์บาบุตตาบะห์หรือประตูแห่งการตอบะห์เนี่ยยังคงเปิดอยู่เสมอ นะครับและมีอีกแนวหนทางหนึ่งเป็นน้องครับการทำฮัจญ์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่อัลลอฮ์นั้นจะทรง ลบล้างสิ่งที่ทำต่างๆนะครับที่เขานั้นได้กระทำ ไปก่อนการทำฮัจญ์แต่นั่นหมายความว่าก่อนที่เขาจะไปก็ต้องสารภาพผิดเขาจะต้องไม่ทำสิ่งนั้นเมื่อนึกได้บอกได้นึกได้แล้วก็ร้องไห้ สารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ให้มากแล้วก็หากว่ามีความสามารถอินชาอัลลอฮ์ เดินทางไปทำฮัจญ์ถ้าหากว่ามีความสามารถพอ ซึ่ง มีรายงานนะครับจากคำกล่าวของท่านนบีซึ่งท่านอัมอิบนอาสรออันนะครับซึ่งเป็น ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ ได้กล่าวถึงกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่า เมื่ออัลลอฮ์ทรงให้อิสลามเข้ามาในใจของฉันคือท่านได้กล่าวถึงเรื่องราวของท่านและก็กล่าวกับท่านนบีแล้วก็มีผู้ที่บันทึกครับ ฟะลัมมาญะอัลลอฮุลอิสลามะฟิลกัลฟี ฟีกัลบิลนบีฟีกัลบี อะตัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกุนตุ อับซิตญะมีนะกะนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีท่านนี้รับอิสลามอัลลอฮ์ได้ทรงให้หัวใจของท่านสว่าง ด้วยกับอิสลามท่านก็ไปหานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ แล้วท่านก็กล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโปรดแบมือขวาของท่านเพื่อฉันจะได้ให้สัตยาบันแก่ท่านด้วยเถิด ให้คำมั่นสัญญากับอัลลอฮ์ นะครับโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านไปหาท่านนบี แล้วท่านรอซูลทำอย่างไร นะครับท่านรอซูลก็ได้แบมือขวาของท่าน ท่านอัมก็กล่าวว่าแล้วฉันก็ กำมือและฉันก็กำมือฉันไว้ท่านรอซูลจึงกล่าวว่า มีอะไรหรือโออามดูคำกล่าวของท่านนบีคำทักทายของท่านนบีนะครับ คำปฏิสัมพันธ์นะครับสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยพี่น้องครับ จรรยามารยาทคำกล่าวของท่านนบีความอ่อนโยนของท่านนบีที่มีต่อคนรอบข้าง โดยเฉพาะท่านอัมนะครับท่านนบีถามว่าโอ้ยาอัมมีอะไรเกิดขึ้น นะครับ กระผมต้องการที่จะวางเงื่อนไข ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ให้กล่าวว่าให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่ฉันท่านรอซูลจึงกล่าวว่า ท่านไม่รู้หรอกหรือว่าการเข้ารับอิสลาม การทำฮัจญ์นะครับ การทำฮัจญ์และการทำฮัจญ์ การอพยพการทำฮัจญ์ ต่างๆจะลบล้างสิ่งที่ท่านได้กระทำมาก่อนหน้านี้ครับหะดีษนี้ทำให้เราทราบว่า ซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับเวลาที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือมารับอิสลามท่านจะตรงไปหาท่านนบีแล้วก็ บอกกับท่านนบีว่าท่านนบีครับสัญญาให้ฉันด้วยเถิดว่าคือบอกกับอัลลอฮ์ด้วยในสิ่งที่ฉันได้ทำเนี่ย ว่าบาป ความผิดที่ฉันได้ทำมาก่อนหน้านี้ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่กลับไปทำและมีหนทางใดบ้าง ที่ฉันนั้น จะได้การรับการลบล้างความผิดท่านนบีได้ให้กำลังใจนะครับว่าการ รับอิสลามของท่านหนึ่ง การอพยพของท่านอพยพไปสู่ความดีงามของท่าน และการทำฮัจญ์ต่างนั้นจะลบสิ่งที่มาก่อนหน้านี้ นี่คือคำสัญญาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้แนะนำกับท่านอัมนะครับ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ในหะดีษนี้อุลามะได้พูดถึงเนี่ยน่าสนใจก็คือว่าความผิดที่เขาได้ทำถึงแม้ว่าจะหรือเป็นผู้ศรัทธา เมื่อรับอิสลามมาเริ่มต้นด้วยกับความใสสะอาดบริสุทธิ์แต่จะต้องมีความรู้สึกเสียใจอย่างเช่นเรา เคยทำผิดใครคนใดคนหนึ่งขอโทษครับที่ทำผิดก็เสียใจในสิ่งนั้นแล้วจะเตาบะห์ตัวครับเตาบะห์ตัวอย่างมาก ไม่หวนกลับไปทำซ้ำอีกนะครับแล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ใน กลุ่มชนของผู้ที่ทำความดีงามทั้งหลาย นะครับต่อมาก็คืออพยพตัวเองจากสิ่งที่มัน เสียหายอพยพอาจจะไม่ใช่ การอพยพของท่านนบีมาเมืองมะดีนะห์การอพยพอีกนัยยะหนึ่งก็คืออพยพตัวเองจากสิ่งที่เป็นความชั่ว สิ่งที่ไม่ดี ไปสู่ความดีนะครับมีความรู้สึกเสียใจมากๆแล้วถ้าหากว่ามีโอกาสอินชาอัลลอฮ์ ไปทำฮัจญ์ถ้ามีความสามารถนะครับ3ประการนะครับใครคนใดคนหนึ่งที่รับอิสลามและปฏิบัติตัวดีตั้งแต่เริ่ม รับอิสลามหรือใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นมุสลิมผู้ศรัทธาอยู่แล้ว ปฏิบัติดีนะครับแล้วก็การอพยพจากสิ่งที่ชั่วร้ายไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับการทำฮัจญ์ต่างๆเหล่านี้คือ สิ่งที่ดีงามฉะนั้นท่านผู้ชมที่รักของเราครับ สิ่งที่นั่นขยายต่อไปก็คือท่านนบีได้พูดถึงว่าคนที่ไปทำฮัจญ์ก็คือ บริสุทธิ์จากความผิดทั้งมวลแล้วหมายความว่าเขาจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกเมื่อกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอน หรือสถานที่ของเขา ฮัจญ์นั้นแน่นอนครับ มิใช่เพียงแค่คำสมญานามที่เรียกอัลฮัจญ์หรือฮัจญะตอนนั้นขอมานะครับ แต่ฮัจญ์ที่มับรูดฮัจญ์ที่ถูกตอบรับก็คือเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะคำหน้านามเท่านั้น นะครับแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือการที่เขาไปหรือเราไป ทุกย่างก้าวที่ณเมืองมักกะฮ์นะครับณกะบะฮ์ณฮัมพนินฮารอมทั้งหมด สารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ให้มากแล้วพยายามที่จะนมาซละหมาดให้มากเพราะเราทราบดีว่าการละหมาดที่มัสยิดฮารอมนั้นมีผลบุญคุณค่าอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักครับเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี ท่านรับอิสลามจากการได้อิสลามของท่าน จากอัตตุเฟลอัดดาวส์นะครับ ในกลุ่มตระกูลกลุ่มชนอัดดาวส์อัตตุเฟลเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นลูกของหัวหน้ากลุ่มชนก็ถือว่าเป็น ผู้นำของชุมชนนะรับอิสลามแล้วก็นำอิสลามมาบอกแล้วท่านก็รับอิสลาม นะครับแล้วท่านเป็นเด็กกำพร้าด้วยนะฮะ ท่านชื่อเดิมของท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็ชื่อ อับดุลชัมส์ครับเพราะว่าในกลุ่มชนของท่านแต่ก่อนหน้านี้ก็บูชาดวงดาวบูชาไฟบูชาดวงอาทิตย์ซึ่งชาวอาหรับก่อนหน้านั้นก็รับ มีบรรดาพระเจ้าอย่างมากมายรับอิสลามแต่ชื่อเดิมที่ถูกเรียกก็คืออับดุลชัมส์บ่าวของดวงอาทิตย์ พอมาพบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีก็ถามว่ามันอันตะมัสมุกะครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็บอกว่า อานา อับดุลชัมส์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ บอกว่าบัลอันตะอับดุรเราะห์มาน ท่านก็ให้ชื่อฉันจะตั้งชื่อให้เธอนะชื่อของเธอคืออับดุรเราะห์มานนะครับนั้นชื่อของท่านอับดุรเราะห์มานก็คือชื่อท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็คืออับดุรเราะห์มานที่ท่านนบีได้เรียกและเวลาที่เราได้ยินหะดีษที่พูดถึง อับดุรเราะห์มานบินซัคเราะห์นั่นก็หมายถึงท่านอบูฮุรอยเราะห์นั่นเองครับท่านเป็นเด็กกำพร้าด้วยนะครับ และอบูฮุรอยเราะห์ฉายาของท่านได้มาจากการที่ท่านมีจิตใจอ่อนโยนกับสัตว์เลี้ยงมากเลย ท่านรักนะครับแมวมากๆนะครับก็เลยชื่อผู้คนก็จะเรียกท่านว่าอบูฮุรอยเราะห์หรือคุณพ่อของลูกแมวเหมียวที่น่ารัก ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็ได้กล่าวนะครับรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันฮัจญะฮาซันบัยตฟะลัมยัรฟุสวะลัมยัฟซุกวะลัมยักฟะลัมยัฟซุกรอญะ กะเยามิวะลาดะฮุอุมมะนะครับอุมมุฮู ผู้ใดที่ไปทำฮัจญ์ณบ้านแห่งนี้ก็คือบัยตุลลอฮ์ โดยไม่เกี่ยวพาราสี ไม่ไปประกอบความกรรมชั่วบาปจะหลุดพ้นจากตัวเขาเสมือนวันที่มารดาเขาคลอดเขาออกมานะครับนี่คือผลบุญคุณค่าของผู้ที่ไปทำฮัจญ์และก็ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับผู้ที่ไปด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับนี่คือเรื่องราวที่นำให้กำลังใจกับพี่น้อง คณะฮุจญาจนะครับที่ไปทำฮัจญ์นะครับวันนี้จากลากันก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.